ฝังเลยค่ะฝังในหัวสมองเลยค่ะว่าฉันคือมหาเศรษฐีพันเจ็ดร้อยล้าน ฝังแล้วพูดฝังแล้วพูดพูดตลอดพูดเรื่อยๆพูดบ่อยๆตอนแรกมีแต่คนว่าเพ้อเจ้อว่าบ้าเป็นไปไม่ได้มึงปัญญาอ่อนเหรอมึงมีหนี้ตั้งสามสิบล้านเอาเป็นว่ามึงหมดหนี้ก่อนเถอะแน่นอนค่ะเสียงสะท้อนแน่นอนถามว่าเสียงสะท้อนนั้นมาจากใครมาจากตัวเราค่ะ ไม่ได้มาจากใครที่กล้าพูดคำพวกนี้ เราเองต่างหากค่ะที่คิดว่าต้องมีคนว่ากูบ้าแน่เลยต้องมีคนว่าอือหือมึงหมดหนี้ก่อนเถอะอะไรใครพูดไปหาตัวคนพูดสิ กูนี่แหละพูดตัวเราเองนี่แหละค่ะเตะตัดขาตัวเองตลอดเวลาเลย คนอื่นเขาไม่ทำร้ายเรานะคะเราต่างหากค่ะที่ทำร้ายตัวเราเองนี่เป็นสิ่งที่ครูอยากจะบอกคุณค่ะว่าอะไรที่มันดีเราปักเข้าไปสิอะไรที่ครูบาอาจารย์เราโยนให้หรือครูโยนให้คุณน่ะปักเข้าไปสิไม่ใช่ต่อต้านก็ใช่ซีก็ใช่ซีนางใช่ซีนางใช่ซีชีวิตอยู่เท่าเดิมนี่แหละที่ครูกำลังจะบอกคุณว่าวันนี้คุณอยากได้อะไรวันนี้คุณประกาศกับตัวเองยังไงวันนี้คุณเชื่อตัวเองเบอร์ไหน คุณลองไปทำสามวิธีที่ครูบอกนะคะเบต้าคือพลังงานที่คุณได้มาใครทำให้โกรธก็โกรธใครทำให้เกลียดก็เกลียดใครด่ากูด่าตอบพวกนี้เป็นพลังงานเบต้าเป็นพลังงานเบเบเรียกงี้พลังงานเบเบพลังงานที่กูรู้แล้วใครด่ากูกูต้องด่าตอบดิใครทำให้กูโมโหกูก็โกรธอย่างเงี้ยค่ะเรียกพลังงานเบเบเบต้านะคะ ฝึกเปลี่ยนพลังงานเบต้าเขาด่ามาเรายิ้มใส่ เขาโมโหใส่เราเราเฉย เขาด่าเราเรานิ่งเขาใช้เราเราทำแบบมีความสุขโอเคไหมคะนี่เรียกพลังงานเบต้าฝึกเปลี่ยนสองพลังงานอัลฟานะคะอย่างที่บอกมันจะเกิดขึ้นตอนเราเผลอปิ๊งแวบอาบน้ำดูไลฟ์เพื่อนเวลาคุณเกิดพลังงานเหล่านี้คุณไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยไปไลฟ์ชนกับเพื่อนเดี๋ยวรอเพื่อนลงก่อนคุณคะหายอยากพอดีเรามีหน้าที่ของเราเป็นของตัวเองค่ะเพื่อนไม่โกรธเราหรอกค่ะเพราะเราก็ไปแชร์ให้เพื่อนเพื่อนก็ไปแชร์ให้เราเราก็ไปดูเพื่อนเพื่อนก็มาดูเรา เดี๋ยวพลังงานมันหดนะคะเพราะฉะนั้นฝึกใช้พลังงานอัลฟานะคะก็คือเมื่อมีพลังงานเมื่อมันปิ๊งแวบเมื่อมันอยากทำอะไรอยากให้อะไรอยากยิ้มอยากทำทำเลยอย่าให้มันหายไปถ้ากลัวมันหายไปให้จดนะคะพลังงานที่สามเทสตาเทสตาก็อย่างที่บอกเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นแค่สองครั้งคือตอนที่กำลังงัวเงียกำลังจะหลับหรืองัวเงียกำลังจะตื่นให้สั่งการกับตัวเองด้วยคำพูดดังๆหรือถ้าดังไม่ได้สามียังไม่ตื่นหรือดังไม่ได้สามีนอนด้วยให้พูดในใจเอานิ้วแตะที่สมองเพราะว่าเราเราเปล่งคำพูดไม่ได้ ถ้าใครที่เปล่งคำพูดได้ก็ไม่ต้องเอานิ้วไปแตะสมองเราพูดออกมาเสียงดังเลยฉันเป็นมหาเศรษฐีพันล้านฉันนี่แหละคือมหาเศรษฐีฉันเนี่ยมีสมองอัจฉริยะฉันเนี่ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงฉันเป็นคนโชคดีฉันยิ้มง่ายฉันสวยฉันเก่งฉันรวยมากอะไรก็ว่าไปเขาให้พูดตอนนี้เพราะว่ามันเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นเพราะพลังมันเชื่อเปลี่ยนพลังงานเทสตาให้มันเกิดขึ้นให้ไวที่สุดโอเคนะ แล้วเอาไปฝึกนะคะ